เป็นอะไร
เขาจะสุ่มตรวจอ่ะใครขับรถโลไปจอด
พี่จะเป็นนางฟ้าหรือจะเป็น
เขาจะสุ่ม
มีอะไรกัน
แล้วแต่อารมณ์มัน
มีอะไรกัน
แล้วมันไม่เอาไปหมดเลยนะไอ้ที่
ไอ้แซมมันโดนชิ้นส่วนปืนอ่ะ
ฮะโดนอะไร
ใช่พี่ผมโดนตอรอแม่งยึดเลยดิ
ยึดอ้าว
ยึดได้ไงวะ
ยึดได้ไง
ไม่ผมยังงงอยู่เลยผมเปิดตู้ใช่ป่ะผมเปิดตู้แดงดูปุ๊บไอ้เหี้ยชิ้นส่วนปืนกูหายไปไหนวะแต่ของอย่างอื่นอยู่ครบเลยพี่ชิ้นส่วนปืนหายหมดเลย
ของอะไรอยู่มั่ง
ก็แบบพวกครีมพวก lockpick พวก cap พวกปูนอย่างเงี้ย
อ้าว
ในรถผมอะไม่หายสักชิ้นเลยหายแต่แบบชิ้นส่วนปืน
อะไรหายมั่ง
งงอยู่เลย
อะไรหายมั่ง
ticket ไปถามนายกดูว่าชิ้นส่วนปืนผมหายไปไหน
อะไรหายมั่ง
พวกแบบ cylinder barrel front sight
ฮะ หายหมดเลยนะ
หายหมดเลย
cylinder barrel front sight นะ
ใช่พี่ ผมยังงงผมก็เลย ticket ไปถามดูว่าแบบชิ้นส่วนปืนผมหายไปไหนนายกก็บอกว่าตำรวจแม่งยึดไป
เอาดีมันยึดมึงเลยเหรอ
ใช่พี่แต่ของ
มันค้นจากในรถเหรอแล้วก็เอาไปอ่ะ
เอางี้
จริงๆมันยึดไม่ได้นะ
อุ้ยได้พี่ได้
อุ้ยมีมานะ
ปกติถ้ามันจะยึดมันต้องยึดหมดใช่ไหมล่ะพี่แต่มันไม่ยึด
ลั่นนะพี่ลั่นนะ
ตำรวจดำนะตำรวจดำ
เปียก
มือ
เช็คชื่อด้วยนะ
โอ้โดนอีกแล้วโดนงอมตีนอีกแล้วคนหายเว้ย
พี่โตเกียวพี่โตเกียว
เอางี้นะถ้าเราเล่นมีดกันนะ
ขอกล่องได้ไหมพี่
เล่นมีดเยอะ
เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปปักไปแล้วครับ
เจอกันเปียกเจอกันน้องชาย
เจอพี่เจอครับเดี๋ยวเข้ามาเราเล่นมีดเราจะไหวเว้ย
ปืนถล่มก่อนดิ ล้มบานเลยอ่ะเวลาเขาเล่นอ่ะ
ได้ไหม
ไม่เขาจะดันมาหาเราเลยนะแบบสุดเลย
ไม่มึงเอาปืนเล็งยิงสักคนละ 2-3 นัดก่อนก็ได้มีปืนน่ะมึงเอาปืนเล็งยิงกันดิเออ
ถอยหนีก็พอแล้วแค่ถอย
ห่วยมึงกลัวกระสุนเหรอวะ
ถอยนะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ได้เยอะกว่าเราเลยขึ้นมาเร็ว
มาขึ้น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 มา แพ็กหน้าแพ็กหน้าหน่อย
1163ครับ
กล้าเล่นกันหน่อยดิชุบเพื่อนชุบอะไรกันด้วยดิ
ไอ้มีชอนพี่ขอไอเดียหนึ่ง596
มานี้มานี้
596
เลขอะไรนะพี่
596
หน้าหน่อยแพ็กหน้าหน่อยแพ็กหน้า
เฮ้ยกูจะบอกให้นะอย่าเล่นแยกกันนะชุบกันเลยนะมึงชุบตั้งอย่าข้ามเพื่อนนะ
ไหวไม่ต้องดันไปข้างหลังไม่ต้องลงไปข้างล่างอ่ะ
ป่ะ
เฮ้ยขึ้นไปตรงกล่องเล่นตรงกล่อง
ดันเลยไปตรงกล่องเลยไปตรงกล่องไปตรงกล่องไปตรงกล่อง
แล้วมีอีก
แอบทำอะไรเนี่ย
กูจะเป็นพวกแบบโหดอ่ะ เป็นปืนขวาปะมันจะโดนกูนะ
เราไม่ได้เซ็ตของไง
กูด่านะพี่
ใครตีกูอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าตีกันดิไอสัตว์
เยอะดิผมทำไมใครไม่ออกเลยพี่
เพื่อนส่งกูเล่นไหม
ปืนซ้ายเยอะปืนซ้ายเยอะปืนซ้ายเยอะ แก้ให้พี่แก้ให้
ไประวังถอยไปถอยไปอีก
พี่เกตยิงซ้ายหน่อยพี่เกตยิงซ้ายยิงซ้ายยิงซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายยิงซ้าย สวยสวย
ยิงเบรกไว้ก่อนมันโบน
ไปเหี้ยขยะ
อะไร
ไอ้เหี้ยขยะมาดิมาดิ
ใครวะใครแม่งลำวะ
กู
ไอเด็กใหม่ใช่ป่ะ
กูนี่ไงปาก
กระจอกผู้หญิงอย่างฟรีเลยแกงแค่นี้ควาย
เอาไอ้ดอกขึ้นมา
โดนสวนดิ
ดีเลยดีเลยดี
ชูเพื่อนชูเพื่อนชูเพื่อน
หวานจับ
ไอ้ควยปลอบใจกันเองไอ้ควยบอกไหวแล้วไหวแล้วควยอะไรมโนไอ้ควยที่แก๊งทุเรศเอ้ยมึงควยกันเองเพราะว่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปกว่าเดี๋ยวลำไป
ควยกันเองเชี่ยแก๊งกราก
มีตัวไหนติด
กรากไอ้เชี่ยนึกว่าเก่งไอ้ควยอวยกันเองไอ้ทุเรศ
มีตัวไหนติดกูป่ะฮะ
ตัวไหนติด
ฟัง
กูนะกู
ปากหลามอีโมฟรีอากาศ
อะไรนะ
เมื่อกี้ใครบ้าไปจินน้องกูว่าบอกตายไอ้สัตว์
อะไรเมื่อกี้ใคร
บ้าน้องกู
มึงมีอาการควยอะไรวะให้เหี้ย
เมื่อกี้ใครบ้าไปจินน้องกู
สภาพตัวมึง
เมื่อกี้
เ
เจน
เฮ้ยมึงไม่ได้ติดอะไรนะเมื่อกี้ใครเรียกกูกินมาได้หมดอ่ะไอ้สัตว์ใครเรียกอ่ะเมื่อกี้
กูได้ยินนะไอ้เหี้ย
ผมว่านะแก๊งนี้เขาไม่กล้าตี
มึง
เมื่อกี้
เจน
นะพนันนะไม่กล้าตี
ตายสัตว์อะไรกูได้ยินนะไอ้เหี้ยนี่มันอาศัยวงมั่วสุมนี่หว่าอาศัยวงนัวนี่หว่าไอ้เหี้ย
เข้าใจผิดนะครับอย่าเข้าใจผิด
ไอ้ควยกะเอาวงนัวเลยนี่หว่า
ไม่วัดได้หมดนะไม่ใช่ครับเราเชงครับเราเชงครับ
กูเป็นดีบอได้หมด
เฮ้ยใครพูดเป็นดิว่าได้หมดอ่ะไม่ใช่ครับ
จิน เอ็กเฮียโอ้
เราเชงครับเราเชงเอาเหรอเจจูซี่ย้ายเผ่าแล้วเหรอนาย
เกิดแล้วก็ไปไกลตีนไปเกิดแล้วก็ไปไกลตีน
ชื่อหน่อยชื่อหน่อยไหนไหนตัวไหนเมื่อกี้ตายสัตว์ไหนเดี๋ยวกูเสิร์ฟเลย
เฮ้ยไอ้เสื้อน้ำเงินเหม็นว่ะไปนี่
เมื่อน้ำปูอะไรไปไกลตีนไป
ไหนไหนไหนเป็นปากคนจนไหวอ่ะ
มาเช็คชื่อเช็คชื่อ
ผมไปเอาข้าว
เฮ้ยมึงกะเสิร์ฟอะไรเงี้ยเพื่อน
โอ้ไอหัวเหลืองแม่งตายโคตรไวเลย
มาบ้านเรามานี่มา
ใครหัว
ไอหัวเหลืองตายโคตรไว
ใคร
บ้านบีแล้วมือ
ไอ ซันเดย์
820เต็ม
โอ้ซันเดย์มึงลั่นจัดเลยกูชอบแบบนี้น้องมึงลั่นดีกว่าไอ้เหี้ย
เพื่อนถามอยู่ปะไม่อยู่มือ
ใช่เหรอไอซันเดย์เหรอ
เออมันลั่นจัดเลยซันเดย์อ่ะ
สลับสาวสลับสาวแล้วพูดใหญ่อ่ะ
เออแม่
ไป
ไปไปไปกูอยู่ไหนน่ะ
มาต่อเรา
ลั่นเลยโอ้โหแม่งลั่นจัดเลยนี่หว่าลั่น
สลับสวนสาม
อะไร
ขาดคนเดียวพี่ตั้ม
บ้านเราขาดใครชวนดูดิ
เอาเดียวคือพี่ตั้มถูกปะ
ไอ้ไลท์ไปไหน
ผมเข้าใจ
ไปข้าว
เพราะตอนนี้เรามีที่สอง
ใครอยู่เบลบอลป้าอุ้มมาด้วยดิ
ไอ้
เฮ้ยพันแฟด
คนเดียว
พันแฟดยังไงน่ะ
ขาดเป็นดีพี่ภูมิ
เนี่ยพอเล่นมีดมันคืออย่างไร
แล้วก็ใครวะ
ไอ้ภูมันไปไหนน่ะ
พี่รีวายไม่รู้ไม่เจอเลยพี่
เป็นดีภู
ผมไม่ค่อยสบายคอไม่ค่อยดี
ลูกทุ่มเงินกับปืนน้อย
เบลไอเบลหายไปไหนวะ งานร้านปะ
ปืนหลังไม่ได้มา
เบลหายไปไหน
ไอ้ฟิกบ้านมึงอ่ะ
เบลงานร้านปะ
ขายพี่ตั้มคนเดียว
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอเบลไปไหนไอเบลมาไม่ใช่เหรอ
เบลงานร้านเบลงานร้านออกไปเมื่อกี้มีกะ
โอเค แล้วไอเฟนดีอ่ะ
เป็นดีไม่อยู่รีวายไม่อยู่พี่ภูมิไม่อยู่
ลายาว
ไม่ไอ
พัง
จริงอ่ะ อันนี้คอมพังจริงป่ะ แล้วส่วนไอ
การ์ดจอพัง
รีวายใช่ป่ะ
ใช่
รีวายการ์ดจอ
แล้วคือมันซ่อมหรือว่ามันเคมหรือว่ามัน
ไม่รู้เดี๋ยวถามให้
มึงถามมันถ้ามันงั้นก็ให้มันมาไอ้นี่ไปก่อน
ไปพี่เดี๋ยวต้องไปเซ็ตของในเวล
เดี๋ยวถามให้
ได้
แกต้องเซ็ตของ
ปะเบลบอลเบลบอลเบลบอล
พี่เตรียมอยู่พี่เตรียมอยู่
พี่ดวงไม่ได้ลั่นนานแล้วหรอ
ได้ไหนมารับเลย
โอเค
ไม่มันจะพูดได้ไงมันไม่เข้าประเทศ
ไอ้ด้วง
ว่าไงพี่ว่าไงครับ
หารถดีกว่า
ว่าไงพี่เกณฑ์ว่าไงพี่
ยังไง